สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับแจ้งข่าวดี 4 ทุ่ม 22นาฬิกา13 มกราคม 2569 ครับ วันนี้จะแจ้งข่าวดีเรื่อง 30 บาทรักษาทุกที่รูปแบบใหม่ครับ ก่อนอื่น ก็จะอ่านข่าวจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้ฟังก่อนครับจากนั้นจะอธิบายเพิ่มเติมดังรายละเอียดต่อไปนี้ครับ วันนี้วันที่ 13 มกราคม 2569 นะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโพสต์ข่าวว่า 30 บาทรักษาทุกที่รูปแบบใหม่ เริ่ม 12 มกราคม 2569 เป็นต้นไป ใช้สิทธิด้วยระบบโควต้าสแกนหน้า QR Code ผู้มีสิทธิ์บัตรทองเลือกรับบริการที่หน่วยนวัตกรรม ก็มีร้านยาคุณภาพและคลินิกเอกชนที่เข้าร่วม 30 บาทรักษาทุกที่ สามารถใช้บริการได้ 2 แบบทั้ง Walk in และจองคิวล่วงหน้าเดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะครับ ข้อดี Walk in ไม่ต้องนัดล่วงหน้าไปที่ร้านยา ทับคลินิกที่เขาร่วมโครงการได้เลย ขั้นตอนง่ายๆในการ Walk in แจ้งใช้สิทธิ์บัตรทองด้วยบัตรประชาชนหรือเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก หน่วยบริการตรวจสอบสิทธิ์และเช็คโควต้า ผู้รับบริการยืนยันตัวตนด้วยสแกนใบหน้าเข้ารับบริการตามประเภทที่เลือก ระบบบันทึกสิทธิอัตโนมัติด้วยการให้บริการแบบโควต้า การยืนยันสแกนหน้าปลอดภัยยิ่งขึ้นลดความเสี่ยงการสวมสิทธิ ข้อมูลเชื่อมต่อระบบเครือข่ายบริการช่วยตรวจสอบเบิกจ่ายโปร่งใสและรวดเร็ว สอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสปสช 1330 นะครับ เอาละครับ ต่อไปจะอธิบายให้ฟังครับเมื่อกี้นี่เป็นข้อความข่าวที่ Facebook Page สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโพสต์ข่าววันนี้เมื่อ 8 ชั่วโมงที่ผ่านมา เราทำคลิปนี้ 4 ทุ่มเศษๆนะครับแต่เมื่อตอนกลางวันเมื่อ 8 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเขา โพสต์ข้อความข่าวนี้ ต่อไปนี้จะอธิบายให้ฟังครับ อธิบายดังนี้ครับ ในการใช้สิทธิ์บัตรทอง 30 บาทรักษาทุกที่รูปแบบใหม่นะครับ พี่น้องประชาชนนี่ เจ็บป่วยเล็กน้อยหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับ ไม่สามารถที่จะเดินทางไปโรงพยาบาลของรัฐหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือโรงพยาบาลของรัฐ อื่นๆได้ แต่ว่า มีความจำเป็นที่จะเข้าใช้บริการที่เอกชนนะ เอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะครับเฉพาะที่เข้าร่วมโครงการอาจจะเป็นเจ็บป่วยเล็กน้อยหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินก็ได้นะครับ เข้าไปหน่วยบริการที่เข้าร่วมโครงการ หน่วยบริการที่เข้าร่วมโครงการก็มีร้านยาคุณภาพ ร้านยาก็คือร้านขายยานั่นแหละแต่ว่าต้องมีป้ายติดไว้ที่หน้าร้านก็คือ30 บาทรักษาทุกที่ป้ายสีแดงนะครับ ติดไว้ที่หน้าร้านแล้วก็คลินิกเอกชน คลินิกเอกชนที่เข้าร่วมโครงการก็มีคลินิกหมอนี่แหละครับที่ให้บริการรักษาพยาบาลนี่แหละคลินิกพยาบาลคลินิกแพทย์แผนไทย คลินิก กายภาพบำบัดอะไรประมาณนี้นะครับ คลินิกแลบตรวจเลือดตรวจต่างๆนี่แหละ นะ ทีนี้ ประชาชนที่มีสิทธิ์บัตรทองนะครับ จะสามารถ เข้าไปใช้บริการได้2รูปแบบนะครับ รูปแบบที่1นี่ไม่ต้องจองคิวล่วงหน้า ก็คือนำบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยเดินเข้าไปที่ คลินิกเอกชนที่เข้าร่วมโครงการเลยนะครับอาจจะเป็นร้านยาคุณภาพไปซื้อยาทำนองนี้ไม่ได้ซื้อยาไปใช้สิทธิ์ฟรีเลยนะครับ ใช้สิทธิ์ ร้านยาคุณภาพใช้สิทธิ์คลินิกพยาบาลคลินิกเอกชนคลินิกเวชกรรมคลินิกทันตะ คลินิกทันตกรรมทำฟันอะไรประมาณนี้ครับได้ครับ ก็นำบัตรประชาชนไปใช้บริการเลย หน่วยบริการของเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะครับเขาก็จะตรวจสอบสิทธิ์ว่าเรามีสิทธิ์หรือเปล่า แล้วก็ สแกนหน้า แล้วให้บริการนะครับการสแกนหน้าเนี่ยก็เพื่อป้องกันคนอื่นสวมสิทธิ์นะครับ ก็คือเรา เอาบัตรประชาชนไปใช้บริการแล้วก็เขาก็สแกนหน้าและให้บริการไป นี่ก็คือ การบริการรูปแบบใหม่นะครับวิธีที่1ทีนี้ ในการใช้สิทธิ์ที่เอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะครับสามารถใช้สิทธิ์ได้เดือนละ2ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าใช้สิทธิ์ได้เดือนละ2ครั้งผ่านไปแล้วนะครับเดือนนั้นจะไม่สามารถใช้สิทธิ์เอกชนได้อีกแต่ไปใช้สิทธิ์หน่วยบริการของรัฐได้ ตลอดเวลาตามสิทธิ์นะครับ เดือนละ2ครั้งนะครับ ใช้สิทธิ์เอกชน กรณีทันตกรรมก็มีขูดหินปูนถอนฟันอุดฟัน ใช้สิทธิ์ คลินิกเอกชนได้ ปีละไม่เกิน3ครั้ง ถ้าใช้สิทธิ์หมดแล้วก็รอปีหน้าใช้ใหม่3ครั้งส่วนการใช้สิทธิ์ทันตกรรมที่โรงพยาบาลรัฐก็ใช้ได้ตลอดเวลาตามสิทธิ์บัตรทองนั่นแหละครับอันนี้ ก็คือรูปแบบที่1นำบัตรประชาชนไปใช้สิทธิ์ที่คลินิกเอกชนนะครับ ส่วนการนำบัตรประชาชนไปเข้าโรงพยาบาลรัฐอันนั้นไม่ต้องสแกนหน้านะครับ สแกนหน้าเฉพาะเอกชนนะครับ ยังมีอีกครับการใช้ บริการณ สถานบริการเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านยาคุณภาพ ที่เขาร่วมโครงการคลินิกเอกชนที่เขาร่วมโครงการนะครับคลินิกทันตกรรมที่เขาร่วมโครงการต่างๆนะครับยังมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ จองคิวก่อนนะครับ จองคิวนี่จองคิวผ่านไลน์นะครับอันนั้นไม่ต้องสแกนหน้านะครับ โดยพี่น้องประชาชนที่ไม่สามารถสแกนหน้าได้ก็มี อาจจะเป็นเด็กอายุต่ำกว่า15อะไรประมาณนี้หรือผู้สูงอายุสแกนหน้าแล้วมันไม่สะดวก หรือคนอื่นก็ได้ที่ไม่อยากสแกนหน้าแต่ท่านก็มีแอปไลน์อยู่ในโทรศัพท์ของท่านนะครับ มีไลน์ เงื่อนไขครับในโทรศัพท์จะต้องมี2แอปนะครับแอปที่1แอปไทยดีไว้สำหรับยืนยันตัวตนนะครับแอปที่2 Line ในแอป Line นี้นะครับผู้ใช้โทรศัพท์มือถือนี่ ก็ให้เป็นเพื่อนทาง Line กับสปสช.ก่อนนะครับ เป็นเพื่อนทาง Line กับสปสช.สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินั่นแหละครับ ค้นหาเพื่อนค้นหาคำว่าสปสช.แล้วก็เพิ่มเพื่อนด้วย Line หรือเพิ่มเพื่อนด้วย Line ID นี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นเพื่อนกับสปสช.จากนั้นก็กดเข้าไปทำเมนูจองคิวใน Line นะครับ ก็จะได้ QR code มานะ พอได้ QR code มาปั๊บ ก็ให้ไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยบริการเอกชน ภายในไม่เกิน 6 ชั่วโมงนับจากได้ QR code ขึ้นมาจาก Line นะครับก็ไปใช้บริการที่คลินิกเอกชน พอไปใช้บริการที่คลินิกเอกชนนะครับอันนี้ไม่ต้องสแกนหน้า คลินิกเอกชน หรือร้านยา ที่เราไปใช้บริการเขาก็จะสแกน QR code ที่เราได้มาจากการจองคิวทาง LINE นั่นแหละครับก็ใช้บริการได้นะครับ ซึ่งสามารถใช้บริการ ได้ เดือนละ2ครั้งนะครับคลินิกเอกชนหรือร้านยานะครับ รักษาพยาบาลทั่วไปนะครับ แต่กรณีทันตกรรมเนี่ยปีละไม่เกิน3ครั้ง นะครับอันนี้ใช้สิทธิ์เอกชน ผ่านการจองคิวช่องทางไลน์ทำแบบนี้นะครับไม่ต้องสแกนหน้านะครับผ่านการจองคิวช่องทางไลน์นะครับ ส่วนเมื่อใช้สิทธิ์เอกชนหมดสิทธิ์แล้วในแต่ละเดือนเดือนนั้นหากเจ็บไข้ได้ป่วยก็ยังไปที่โรงพยาบาลของรัฐได้นำบัตรประชาชนใบเดียวไปที่โรงพยาบาลของรัฐได้เลยแต่ว่าไม่ต้องสแกนหน้านะครับโรงพยาบาลรัฐนะครับ ใช้ไลน์ไปคลินิกเอกชน ได้ QR code ไปแสดงที่คลินิกเอกชนแล้วก็ไม่ต้องสแกนหน้าเขาจะสแกน QR code ที่เราได้มาจากการจองคิวทางไลน์นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีนำมาแจ้งค่ำคืนวันนี้ 22นาฬิกา 13 มกราคม 2569 ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ